เศรษฐา ขอโทษ หลังมีดรามาพูดจาไม่สุภาพใช้คำว่า ขี้ข้า ในการพบปะกับคนไทยในสหรัฐ แจงเป็นคนพูดตรงไปตรงมาเป็นบทสนทนากับลูก วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค ถนนเทพรัตน์ กม หนึ่ง เขตบางนา นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง ให้สัมภาษณ์ถึงการเดินทางไปเข้าร่วมประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกครั้งที่ สามสิบ ที่นครซานฟรานซิสโก รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกาว่าได้มีโอกาสพบปะกับชุมชนชาวไทยในสหรัฐ ส่วนใหญ่คนไทยมีปัญหาในเรื่องการเข้าเมือง จึงขอร้องให้ทางกงสุลไทยมาช่วยเหลือเพื่อให้เกิดความง่ายและสะดวกขึ้น และในเรื่องของวีซ่าได้ฝากทางเอกอัครราชทูตไทยและกงสุลประจำลอสแอนเจลิสไปแล้ว ซึ่งยอมรับว่าเป็นเรื่องยากเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางสหรัฐค่อนข้างพิถีพิถันมาก และได้บอกว่าตนในฐานะผู้นำรัฐบาลมีความตั้งใจที่จะทำให้ประเทศไทยมีการลงทุนที่สูงขึ้น ฉะนั้นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยต้องตื่นตัว และให้คนที่ปิดประตูว่าจะไม่กลับประเทศไทยแล้ว ก็ขอให้รู้ว่าอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้าถ้ามีการพัฒนาทางด้านอุตสาหกรรมเพิ่มสูงขึ้น ก็มีโอกาสที่ทุกคนจะกลับมาช่วยกันสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศได้ นายเศรษฐากล่าวว่าจึงเป็นที่มาที่ไปในโซเชียลมีเดียมาล้อว่าลูกตนอยู่เมืองนอกอะไรแบบนี้ ก็เข้าใจดีว่าประเทศไทยเรายังต้องพัฒนา จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตนต้องเดินเข้ามาสู่เวทีการเมือง เพื่อต้องการยกระดับของประเทศไทยให้ดีขึ้น ให้เป็นที่หมายปองของทุกๆคน อยากให้คนไทยกลับมาทำงานในเมืองไทยกันเยอะๆ มีนักศึกษาคนหนึ่งถามผมว่ามีคำแนะนำอย่างไร ผมก็บอกว่าผมแนะนำลูกผมให้ไปเป็น ขี้ข้า เขาก่อน เพราะผมเป็นคนพูดตรงไปตรงมาก็มีดราม่าไปพูดว่าผมพูดจาไม่สุภาพ ถ้าเผื่อตรงนั้นมีมุมมองเช่นนี้ ผมก็ต้องขอโทษ แต่อันนั้นผมพูดกับลูกผม เพราะผมเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาเพื่อให้เขาเห็นภาพว่าจริงๆแล้วการไปทำงาน การไปเป็นลูกจ้างเขาก็ลำบากนะ การที่เราเพิ่งจบมาใหม่ๆ เราต้องมีความอดทนเขาใช้อะไร ผู้บังคับบัญชาพูดจาหรือใช้อะไรอาจจะไม่ถูกหูเราแต่เราต้องมีความอดทน บางครั้งอาจจะมีการใช้ศัพท์แสงก็เป็นการบริหารความคาดหวังของลูกผมมากกว่า แต่ยืนยันว่าเนื้อหาเหมือนเดิมคือถ้าจะถามผมส่วนตัวว่ามีคำแนะนำอะไรให้กับคนรุ่นใหม่เด็กๆก็อยากให้ไปทำงานก่อนอย่าไปทำสตาร์ทอัพก่อนเลยซึ่งก็แล้วแต่คนแล้วกัน แต่ถ้าส่วนตัวก็อยากให้ไปทำงานบริษัทใหญ่ๆสัก สองถึงสาม ปีไปเรียนเรื่องระเบียบวินัย ไปสร้าง connection ไปสร้างเพื่อนฝูงในบริษัทใหญ่ๆแล้วค่อยออกมาทำงานก็เป็นคำแนะนำส่วนตัว ก็เห็นต่างได้ไม่เป็นไรครับนายเศรษฐากล่าว ประโยคดราม่าเศรษฐาใช้คำไม่สุภาพ